ย้อนเส้นทางนัทอั้มโซ่ทองคล้องใจ ย้อนความรักนัทมีเลีย อั้มอภิชาติ ที่คบหากันมานานกว่า สิบห้า ปี แต่สุดท้ายกลายเป็นช็อกวงการบันเทิง หลังนัทออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กับอั้ม พร้อมทิ้งปมมือที่สามไว้เป็นปริศนา สำหรับความรักของนัทและอั้มเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลังนัทได้เลิกลากับเต๋าสมชายที่แต่งงานใช้ชีวิตด้วยกัน สอง ปี แล้ววันหนึ่งนัทได้มีโอกาสเจออั้มในงานบวชของเต๋า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นให้ทั้งคู่เริ่มรู้จักกัน และชวนกันไปทำบุญ นัทเคยเล่าว่าฝ่ายชายมักจะติดต่อมาหาเรื่อยๆจนเริ่มผิดสังเกต เพราะโทรมาหาบ่อยเกิน แต่ก็ลองคุยๆดูจนรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ แต่จู่ๆวันหนึ่งอั้มก็ขาดการติดต่อไป จนนัทต้องแกล้งส่งข้อความไปหา แล้วเขาก็โทรกลับมาทันที ก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มตกหลุมรักกัน หลังคบหาดูใจกันมาได้ ห้า ปี สุดท้ายอั้มก็ตัดสินใจขอนัทแต่งงาน และมีงานวิวาห์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งถูกจัดอย่างเรียบง่าย โดยมีคนใกล้ชิดร่วมงานเพียงแค่ สิบ กว่าคน และมีน้องฟ้าโปรดลูกสาวของญาติคนสนิท ที่ทั้งคู่ตัดสินใจรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ